เอา
แล้วไปแล้ว
เลขรถใช่เหรอพี่น้อง
ไม่ใช่เหรอ
ลุงไปแล้ว
ไปตามลงไปแล้วตามลงไปแล้วตามไปแล้ว
ไป
ตาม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 
แปดสอง
ไหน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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่นะครับ FC ทุกทุกท่านนะครับเฮ้ยลุ้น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 
เฮ้ยที่ผมซื้อให้เนี่ยหกสองนะ
โอ้อะไรพี่มาถ่ายพี่ถ่ายเร็ว FC ครับหวยออกแปดสอง FC
โอ้ทำไมไม่ตามทำไม
อะไรครับ
ไหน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 
ลุ้นอะไรกัน
อะไร
ไหน
หวยก็หวยออกอะไร
แปดสอง สองตัว
ใบบุญลุง
แปดศูนย์โอ้ยลุง ลุงหนึ่ง
แปดสองแปดสอง
แปดศูนย์
เดี๋ยวไปดู
ไป
หกหนึ่ง
ไปต่อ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 
ได้กี่ใบ
แปดแปด
แปดแปด